สวัสดีค่ะฮายชุติมาค่ะ วันนี้นะคะก็ได้มาร่วมรับรางวัลนะคะ ชื่อรางวัลที่ได้รับนะคะก็คือ Top Singer Artist Influencer ค่ะ ทุกคนปรบมือแล้วปรบมือ ขอบคุณค่ะ อันนี้ต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องบอกพี่ๆนักข่าวนะคะ ช่วยใส่ซาวให้ด้วย ใส่ซาวปรบมือให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็รู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ท่านคณะกรรมการทุกๆท่านนะคะ ที่ได้เลือกฮายให้รับรางวัลนี้นะคะ ที่มองเห็นคุณค่าของฮายแล้วก็ฮายก็ขอสัญญาว่าฮายจะทำผลงานดีๆ แบบนี้ตลอดไปเลยค่ะ แล้วก็ให้ดียิ่งๆขึ้นไปอีกค่ะ ขอบคุณนะคะ
อันนี้เป็นทั้ง นักร้องด้วยแล้วก็
ใช่ นั่นน่ะสิคะทำไมแบบหลากหลายขนาดนี้ เป็นทั้งนักร้อง เป็นอินฟู และเป็นนักแสดงด้วย มีอะไรที่ยังไม่ได้ทำก็ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ถ้าคนไหนที่แบบมั่นใจเนาะ ก็อยากจะให้ลองงานแบบพิธีกรก็ไม่ติดก็ได้เลยนะคะ อยากให้ลองทำอะไรก็ได้เลยนะคะ อันนี้ เรียกได้ว่าว่างงานค่ะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ก็ยังมีงานอยู่นะคะ ก็ติดต่องานได้นะคะ ทุกคน แล้วก็ตอนนี้เนาะก็ละครก็ใกล้จะออนแล้วนะคะสำหรับเรื่องหม่อมเป็ดสวรรค์ทางไทย PBS นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องเนี่ยชื่อเรื่องว่าเพลงพยัคฆ์ทางช่อง 3 นะคะ ก็ฝากสำหรับละคร 2 เรื่องนี้ด้วยนะคะ จริงๆเนี่ยหนึ่งเรื่องเนี่ยถ่ายจบไปนานแล้วนะคะ แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องเนี่ยก็ใกล้จะปิดกล้องแล้วเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะก็ <laughs> อีกแล้ว วอนผู้จัดนะคะ เมตตาให้ด้วยนะคะทำงานได้ค่ะ ไม่ดื้อค่ะ พร้อมที่จะเรียนรู้ทุกสถานการณ์ค่ะ เพราะฉะนั้นติดต่อมาเลยนะคะ <laughs> ขายงานเฉย
อยากได้บทอะไรบ้างที่เราแบบยังไม่เคยแบบ
ขายงาน อ๋อ อยากได้บทแบบว่า เป็นซีรีส์แบบยูริอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หญิงรักหญิงก็อยากจะแบบ มีสักหนึ่งผลงานเนาะให้แฟนๆได้ดูกันว่าถ้าไฮเล่นแบบแนวหญิงรักหญิงเนี่ยจะเป็นยังไง ซึ่งไฮก็คิดว่าไฮต้องทำได้ดีแน่ๆค่ะ
เราคิดว่าเราเหมาะกับโพไหนมากกว่ากันระหว่างโพซ้ายกับโพ
<laughs> แล้วระหว่างอะไรนะคะ
ซ้ายกับโพขวาเราเหมาะกับโพไหน
คืออะไรอ่ะ
โพซ้ายก็คือชื่อขึ้นก่อนไงชื่อขึ้นก่อนก็เป็น
อ๋อ <laughs> อุ๊ย นี่ไม่ได้ศึกษานะ น่าจะเหมาะกับ ขวาไหมคะ <laughs> น่าจะเหมาะกับขวาค่ะ หรือว่าอยากจะให้เป็นซ้ายก็ได้ ไม่ติดอะไรก็ได้ค่ะ
เพราะเราเป็นแบบหวานหน่อย
ใช่ หวานหวานหน่อย จริงๆแบบเป็นคนหวานมาก เรียบร้อยมากค่ะ ก็ต้องไปในเวนั้นค่ะ
แล้วใน part ของ influ ช่วงนี้มีอะไรให้ติดตามบ้าง
ก็ใน part ของ influ นะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นแบบไลฟ์สไตล์ทั่วไป หรือว่าไปทำกิจกรรมต่างๆเนี่ย เราก็จะแบบถ่ายคลิปให้แฟนๆได้ชมกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างล่าสุดเนี่ยวันเกิดเราก็จะแบบเอ้ยวันนี้เราไปทำอะไรบ้างในวันเกิด เราก็จะถ่ายคลิปมาลงให้แฟนๆได้ดูกันค่ะ จริงๆแล้วแฟนๆอาจจะดูสักแสนคนใช่ไหม แต่ว่าไฮเองอะก็ดูไปแล้ว 2,000 ครั้ง <laughs> ดูตัวเองเยอะกว่า อะไรเนี่ย ค่ะก็ช่วงนี้นะคะก็ฝากผลงานนะคะ เรื่องหม่อมเป็ดสวรรค์นะคะ ทางไทย PBS นะคะจะ on air วันที่เร็วๆนี้ค่ะ ใช้คำว่าเร็วๆนี้ดีกว่านะคะ เวลา 2 ทุ่มครึ่งค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะคะชื่อเรื่องว่าเพลงพยัคฆ์ค่ะรับบทเป็นกระติบนะคะ ก็ใกล้จะ on air แล้วเหมือนกันนะคะ ไม่สิ้นปีนี้ก็ต้นปีหน้ารับรองสนุกแน่นอนค่ะ แล้วก็สำหรับท่านใดนะคะ ที่อยากจะติดตามไลฟ์สไตล์ของไฮนะคะ ก็สามารถติดตามได้ทางฮายชุติมา Official หรือว่า Facebook ฮายชุติมาแกรมมี่โกลด์หรือว่า IG ฮายนี่_ชุติมา หรือว่า TikTok ฮายนี่_ เอ้ยอะไรไม่ใช่แล้วฮายนี่55นะคะ @ฮายนี่55อุ้ยพูดเยอะมากเลยอ่ะ ไม่ต้องตัดต่อนะคะ <laughs> มีสั่งด้วย <laughs> ขอบคุณค่ะ